ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนนะคะ ความรักของคุณประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ กุมตุลมิถุน ความรักของคุณประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทุกอย่างเป็นดวงทั่วไปนะคะ เป็นดวง general นะคะ เริ่มเลยคนโสดนะคะ คนโสดสถานการณ์ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะKing of Swords ใครจะเข้ามาเนี่ย พูดเลยว่าเปิดใจยาก ใครที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเปิดใจยากนะคะ ไม่ได้ให้เข้ามาง่ายๆนะคะ ไม่ได้ให้เข้ามาง่าย ๆนะคะ คุณกรองแล้วกรองอีกนะคะ กว่าใครจะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้นะกรองแล้วกรองอีกนะคะ คือดูแล้วดูอีกอ่ะเนี่ยดูสิ เนี่ยเห็นไหมดูแล้วดูอีกจนค้นพบคนที่จริงใจแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากจริง ๆนะคะ สัปดาห์แรกในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ Queen of Cup ผมมาถึงก็เจอเลย เจอคนที่ไม่คาดคิดว่าจะมาชอบคุณ เป็นคนที่ดูดีเลยค่ะ ลักษณะดูดีเลยค่ะ สวยหล่อเท่หรือเขาเป็นใครก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเขาเป็นคนที่ดูดีมีหน้าที่การงานที่ดีสง่างามมากๆนะคะแต่เขาเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์แต่มีความเป็นผู้หญิงธาตุน้ำผู้ชายธาตุน้ำได้ หรือเพศไหนธาตุน้ำก็ได้ แต่เป็น feel ที่เรียกว่าอาจจะเป็นคนที่ก็เปิดใจไม่ง่ายเหมือนกัน แต่อ่อนไหว เป็นคนอ่อนไหว เป็นคนชอบความแบบ เรียกได้ว่าชอบคนที่มีลักษณะเป็น feel เอาใจเก่งนะคะ คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณทำไมคะ Three of Cup โอเค คุณกับเขาจะเจอกันในร้านบางอย่าง บางคนอาจจะไป hang out หรือบางคนอาจจะไปร้านคาเฟ่หรือว่าไปเจอกันตามห้างสรรพสินค้าเอาเป็นว่าไปเจอกันในที่คนพลุกพล่านนะคะ จะไปเจอเขาคนนี้นะคะ บางคนอะไปไหว้เชงเม้งไปไหว้ญาติไปไหว้หลุมศพใครอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะ เอาเป็นว่าเป็นสถานที่ที่คนกว้างๆแล้วกันค่ะ คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ก็มีส่วนเหมือนกัน เอาเป็นว่าคุณจะไปเจอเขา คุณจะไปเจอเขาคนนี้นะคะ ไปเจอเขาคนนี้ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะคุยกันอย่างถูกคอ เขากับคุณจะพูดคุยกันอย่างเปิดกว้างเลยเห็นไหมมันเป็นกล้องสองทางไกลไพ่สำรับเนี้ยนะคะ จะพูดคุยกันอย่างเปิดกว้างนะคะ Two of Wands จะเปิดใจกันง่ายมากเหมือนกับแบบเคยรู้จักคนนี้มาตั้งแต่10ปีที่แล้วหรอหรืออะไรอย่างนี้นะคะอ๋อโอเค ในบางคนบางท่าน คนคนนี้อาจเคยเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน เพื่อนสมัยเด็ก ๆ หรืออ้าวตรงนั้นฉันเคยไปคุยกันไปคุยกันมาอ้าวตรงนี้ฉันเคยไปอ้าวตรงนั้นฉันเฮ้ยฉันก็เคยเรียนเต้นคลาสนี้นะ ฉันก็เรียนแต่ฉันเรียนช่วงเช้าคุณเรียนช่วงบ่ายแล้วสลับกันอย่างนี้ก็ได้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะนี่ย้ำก่อนนะ หลังจากนั้นสัปดาห์ที่2ที่3ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนนี้จะเป็นยังไง Ace of Cups Oh my god what the hell คนคนนี้มีโอกาสเป็นรักแท้ของคุณค่ะชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน เป็นรักที่ดีของคุณ คุณจะเปิดใจแล้วมีโอกาสที่จะ what ขอความรักกันเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะ ขอคบขอคุยกันเลยค่ะ นี่คือสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น พูดคุยกันอย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ แต่หลังจากนั้นนะคะ judgment ออกมาอ้าว มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะในสัปดาห์ที่3ที่4 The High Priestess ทำไมอ่ะ ขอดูหน่อยอ่ะ Seven of Swords โอ้ทำไมเหตุการณ์ใครเป็น Seven of Swords Ten of Cups Ten of Pentacles อ๋อโอเค ในกรณีบางท่านบางคนเขาอาจ เหมือนเขาจะขอคุณเป็นแฟนเลยแล้วมีการคบกันเกิดขึ้น แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะว่า อันนี้พูดในทำนองเรื่องแรกก่อนนะ กรณีที่หนึ่งคือเขาคนนี้นะคะ มันขึ้นเป็น เขาคนนี้มีคนรักเก่าหรือคนคุยเก่าคนหนึ่งที่ยังไม่เคลียร์หรือยังไม่มีการหย่าร้างกัน อันนี้กรณีแรกกรณีที่สองไม่ยังคบยังคือเลิกกันไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า เหมือนคนคนนั้นกลับมาวนเวียนวอลแวร์นะคะ อยู่คุณก็เลยต้องได้แต่เงียบไปก่อนในความสัมพันธ์นี้ นะคะและ Seven of Swords คือเขาเองก็เหมือนกับว่ายังก้ำกึ่งยังตัดใจไม่ได้เหมือนกันนะโอ้แล้วบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าเขามีครอบครัวแล้ว หรือเขาเองอาจจะเคยเป็นครอบครัวกับคนคนนั้นด้วย อันนี้ต้องระวังนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตัวคุณเองอ่ะหมอทรายได้ว่าตัวคุณเองชาวธาตุลม คุณเองก็อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับคนรักมาก็ได้ แล้วมาเจอคนใหม่แต่ตัวเองอ่ะยังติดเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการเคลียร์ทรัพย์สมบัติ เรื่องการเคลียร์เรื่องนู่นเรื่องนี่กับคนเก่าของคุณอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งเมื่อกี้หมอทรายได้คือคนรักเก่าคุณยังไม่ไปไหนจากคุณนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าไอ้คนที่จะกลับมาทวงสิทธิ์เนี่ยคนที่คุณคบอยู่อะแต่หมอทรายเอาได้อย่างนี้นะคือหมอต้องพยายามอ่านให้กว้างทุกคนอย่าเพิ่งว่านะ คือหมอเห็นว่ามันเป็นไพ่ถ้วยอะหมอว่าคนใหม่อะน่าจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นคนดี เป็นคนที่โอเคกับคุณ แต่ตัวคุณเองซะอีกที่ยังไม่เคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ แต่เอาเป็นว่าแล้วมีอีกกรณีหนึ่งคือคนรักเก่าคุณนั่นแหละที่กลับมาแล้วคุณเองอะโลเล นะคะเขากลับมาเพื่อที่ต้องการคุณเลย ทีนี้ขอดูความสัมพันธ์ในสัปดาห์สุดท้ายของคนโสดชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน Strength เห็นไหมอ่ะคนรักเก่าจริงด้วยเห็นไหมพูดไม่ผิดเลย ตุลหรือ คุณธาตุลมหรือเปล่าคะที่มีคนรักเก่าวนเวียนอ้อแออยู่อ่ะ คนรักเก่าจะกลับมาพัวพันเต็ม steam เลยค่ะเขาพยายามที่จะกลับมา ขอความรักขอคืนดีกับคุณค่ะ ส่วนคนใหม่เห็นไหมอ่ะ King of Cups เขาจะนิ่งเขาจะเงียบเขาจะเข้าใจคุณมากนะคะแล้วอยู่เคียงข้างคุณ แต่คนนี้เป็นคนฉลาดมาก เขาจะอยู่เคียงข้างคุณก็จริง แต่เขาจะดูทุกอิริยาบถ เขาเหมือนกับว่าเขาเป็นคนฉลาดในการที่จะแบบหาวิธีในการดึงคุณมาแบบคนที่มีวิสัยทัศน์อะมี vision อะนะคะ แล้วสุดท้ายคุณจะเลือกใครคะชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน Nine of Wands โอเค คุณยังไม่เลือก คุณยังไม่เลือก คุณขอดูก่อน คุณขอดูก่อน นะคะ คุณขอดูก่อน คนขอดู message คนรักเก่าเขาคิดยังไงกับคุณ Three of Pentacles เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณทุกอย่างทุกเรื่องเลยค่ะ โดยมันมีเรื่องของผลประโยชน์นำเพราะไพ่เหรียญ คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณพึ่งพาได้ที่สุดอ่ะส่วนทีนี้คนรักใหม่เขามี message อะไรที่จะบอกคุณ Queen of Wands เขาอยากบอกคุณว่า คุณคือคนที่เหมาะสมที่สุด คุณคือราชินี คุณคือราชา คุณคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขา เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ และเขาจะไม่ยอมไปไหน จะนั่งอยู่ตรงนี้ จะคอยดูอยู่ตรงนี้ นะคะ ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบของคนโสด Four of Pentacles คุณยังหวงแหนความโสดอยู่ คุณยังหวงแหนความเป็นตัวเองอยู่ คุณรอว่าสุดท้ายแล้วใครจะ winner ในท้ายที่สุด เพราะคุณผ่านความรักที่ขมขื่นมามากมายเต็มทนแล้ว นะคะ คุณต้องการ recheck อีกครั้งหนึ่ง กรณีนี้มันมีกรณีคาบเกี่ยว คนเก่าพยายามจะกลับมา ส่วนคนใหม่ยังมีพันธะ กับใครคนหนึ่งอยู่ คุณก็เลือกที่จะรักตัวเองก็เป็นได้ นะจ๊ะ นี่คือสถานะคนโสดค่ะดุเดือดจริง ๆ นะคะ ช่องหมอเนี่ยดุเดือดจริง ๆ มา ต่อไปสถานะของ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมกุมภ์ตุลย์มิถุนขอสถานการณ์ของคุณหนึ่งใบปัจจุบันเป็นยังไง Ace of Swords แน่นอนอยู่แล้วความสัมพันธ์ของคุณมีอุปสรรคทุกทาง โอกาสที่จะได้คบกันอย่างจริงจังมองถึงอนาคตก็ค่อนข้างยาก มันมีปัญหาเรื่องของคำพูด คุณพูดอะไรก็ผิดหู อาทำอะไรบางอย่างก็ผิดหู ไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขาก็ไม่ได้นะคะ เขามีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองอย่างมากจนทำให้คุณรู้สึกว่า เออเราอยู่ส่วนไหนของชีวิตเขาในบางครั้ง แต่บางทีเขาก็อยากจะรักคุณก็ทำดีกับคุณมากมาย มาทีนี้ดูต่อ สัปดาห์แรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง Three of Wands โอเค อยู่ๆเขาจะเกิดอยากปรับความเข้าใจกับคุณซะงั้น อยากพูดคุยกับคุณซะงั้น อยากปรับความเข้าใจกับคุณซะงั้น อยากคุยว่าคุณเป็นยังไงชอบแบบไหนทำอะไร ได้ไหมเขาทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเขาทำอะไรให้คุณหนักใจหรือไม่ นะคะ สัปดาห์ที่2โอ้ The Devil บางท่านคุยชาวราศีมังกรลัคนามังกรเขาชอบคุณมากๆ เขาพยายามที่จะ เขามี passion กับคุณมากๆ บางคนบางท่านอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เรียกว่า friend with benefit นะคะ ต้องระมัดระวังนะก็คือมีความสัมพันธ์กันก่อนที่จะตกลงปรงใจกันว่าจะคบกันจริงจังอะนะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือเขาเอ็นดูคุณมากเลยสัปดาห์ที่2ชอบคุณมาก ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ชี้ประตูเป็นประตูอะไรอะนะคะ เปย์สุดๆ แต่ความเปย์ของเขาในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเปย์ใจเปย์ความรู้สึกอะไรให้คุณอะ มีข้อแลกเปลี่ยนทุกครั้ง คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สัปดาห์ที่3ในความสัมพันธ์ไพ่ Hierophant โอ้ God โอ้ โทษทีทุกคน สำลักน้ำพูดเร็วไปนิดนึงค่ะ อ่ะ สัปดาห์ที่3ค่ะบอกเลยว่าเขาจะพูดความจริงกับคุณทุกอย่างจะเป็นแมวตัวเล็กๆตัวเชื่องๆตัวหนึ่งให้กับคุณค่ะแต่สัปดาห์สุดท้ายไพ่ขึ้นมา3ดาบคืออะไรนะ The Empress หรอ โอ้จะมีบุคคลปริศนาเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงอ่ะ The Fool เขาไม่แคร์คนนั้นเลยค่ะ แต่เหมือนคุณมาจับได้ว่าเขาคบกับคนนั้นอยู่ ด้วยแล้วก็คบกับคุณอยู่ด้วยคุณจับได้แล้วเขาก็ชัดเจนมากเลยเขาไม่แคร์คนนั้นเลยเขาไปเลิกกับคนนั้นเลยอ่ะ เนี่ยเขาห่างจากคนนั้นมาเลยอ่ะแต่คนนั้นไม่ยอม นะคะเขาเลือกคุณอ่ะไพ่ The Empress โอ้โหรักสามเศร้าสี่เศร้า เขาเลือกคุณเลยในสัปดาห์สุดท้ายนะคะแล้วเขามั่นใจด้วยว่าเขาเลือกคุณแล้วเขา happy มากๆแล้วทางฝั่งนั้นล่ะคะเขาจะทำอะไรบ้าง Ace of Wands เขาจะเข้ามาเล่าทุกอย่างวีรกรรมของคนคนนี้ให้คุณฟัง พยายามทุกวิถีทางเพื่อสื่อสารกับคุณไพ่ Wheel of Fortune ออกมาคืออะไร ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสุดท้ายท้ายที่สุดคืออะไร คุณจะเป็นต่อ คนคนนี้อยู่ๆก็จะรักคุณขึ้นมาชอบคุณมากๆ happy กับคุณมากๆทำไมเขาเลือกที่จะเลิกคนคนนั้นคะ Knight of Swords เขาอยากเลิกมาตั้งนานแล้วเขารอให้คนนั้นวีนอยู่ ถ้าคนนั้นวีนเมื่อไหร่คือเขาตั้งใจที่จะลงดาบเลย นะคะSeven of Pentacles แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักตัวเองพอสมควรนะคนคนนี้ นะคะไม่ยอมเลือก หรือชัดเจนสักที นะคะรอให้ฝั่งนั้นจัดการ มาเหมือนกับวีนแตกหรือมาเลิกลากับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเองนะคะแล้วสุดท้ายคนคนนั้นจะยอมเลิกลากับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยหรือไม่ยากค่ะ10ดาบ ไม่ง่ายค่ะไม่ง่ายค่ะ เพราะคนที่คุณคุยอยู่เหมือนนำศัตรูมาให้คุณด้วยค่ะนะคะคุณไม่ได้แค่ความรักจากเขาอย่างเดียวค่ะคุณได้ศัตรูมาด้วยเพิ่มอีกคนหนึ่งค่ะ นะแล้วเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรไหมปกป้องคุณหรือเปล่า Five of Cups โอ้ยปกป้องไปก็เท่านั้นค่ะเขาปกป้องอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วค่ะ นี่นะคะเหมือนน้ำเทลงไปในเรือ นะคะปกป้องคุณไม่ได้อยู่แล้ว นะแล้วสถานการณ์จะเลวร้ายอะไรมากมายหรือไม่คะ Page of Wands โอเคคุณฉลาดพอที่จะหลบมาอยู่คนเดียวค่ะ คุณฉลาดพอที่จะให้พวกเขาเคลียร์กันเองค่ะแล้วสุดท้าย ความฉลาดของคุณนั้นที่คุณเลือกคุณอาจจะคุณเป็นคนความยุติธรรมอ่ะคุณให้โอกาสฝั่งนั้นเต็มที่เลยกับการที่จะไปหาคนคุยของคุณอ่ะ เต็มที่เลยคุณออกมาอยู่ปลีกวิเวกของตัวเอง happy ใช้ชีวิตของตัวเองเลิกยุ่งก็คือเลิกยุ่งไม่สนใจเลยแต่สุดท้ายไม่วายค่ะคนนั้นเขาเลือกคุณค่ะ เขาเลือกคุณในท้ายที่สุดค่ะ เขาเลือกคุณค่ะ เขาเลือกคุณ คุณจะได้รับผลกระทบอะไรจาก คนฝั่งนั้นหรือเปล่าคนของคนนี้ที่เขาจะเลือกคุณเนี่ย คนคุยที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาจะมาทำอะไรไม่ดีกับคุณไหม The Emperor โอ้โหเขาจ้องคุณเขาจ้องคุณนะเขาจ้องแบบจ้องจริงอะ แต่ไพ่ก็บอกว่ายังทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ความรักมันเป็นทุกข์จริงๆคนโอ้ยความรัก เขาทำอะไรกับคุณไม่ได้นะคะแต่ว่าเขาจ้องอยู่ตลอดเลยค่ะเขาจ้องตลอดเลยเขาจ้องคุณตลอดเลยอะโอ้โห ความรักนี้ toxic เนาะ ถึงแม้เขาจะเลือกเราก็ตามถึงแม้เขาจะโอเคกับเราก็ตาม นะคะแต่เหมือนเรามีความรักด้วยแต่มีศัตรูมาด้วยทีเดียวกันเลยอะเนาะ โอ้ยอันตราย dangerous นะอันตรายจริง อันตรายจริงอะ ขอไปสรุปสุดท้ายของคำแนะนำให้กับคุณเลยค่ะชาวธาตุลมดราม่าดราม่าเฉย Seven of Cups ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องที่คิดอะไรที่มันจะฟุ้งซ่านนะคะ รวมจิตรวมใจของตัวเองให้เป็นหนึ่ง นะคะอย่ากักขังตัวเองกับความรู้สึกอะไรที่มันแย่ๆนะคะให้แนะนำอะไรอีก The Hangman อย่ากลัวจนเกินไป คุณจงตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีคุณชัดเจนแล้วว่าคุณเปิดโอกาสให้กับคนคนนั้น เพื่อไปเคลียร์กันทั้งหมดและคุณปลีกวิเวกออกมาไม่สนใจไม่ชัดเจน ไพ่อยากจะแนะนำว่าอะไรรู้ไหมอย่าเพิ่งไปยุ่งกับความสัมพันธ์อะไรของเขาถึงแม้ว่าคนคนนี้จะเลือกคุณก็ตาม นะคะเราก็อยู่นิ่งๆเฉยๆของเราก่อนเราอยู่ของเราไม่อย่าไปสนใจ นะคะมันค่อนข้างดราม่าขอดูเดือนหน้าหน่อยได้ไหมอ่ะ จะพ้นเคราะห์ไหมเนี่ยอะไรอ่ะทำไมคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณทุกโศกอ่ะ คือมันทุกโศกมันเป็นทุกขลาภแบบเขารักคุณเขาเลือกคุณจริงๆอ่ะเขารอบนี้เขาต้องการ คุณจริงๆเขาเอาคุณจริงๆเลยอ่ะนะคะ โอ้แต่เป็นห่วงความแบบความวุ่นวายในชีวิตของชาวธาตุลมจังเลยอ่ะมันจะเป็นยังไงเอ่ย แอบดูเดือนหน้าดิ Knight of Cups นะคะ โอ้โหตามคุณไม่เลิกคนเนี้ย คือหมายถึงว่าคนคุยกับคุณคนเนี้ยชอบคุณมากตามคุณไม่เลิกยังไงก็จะคบกับคุณ โอ้โหเขาไปพังฝั่งนั้นอ่ะ ไม่น่ารักเลย ขอดูใบสุดท้ายเลย เพิ่มอีกนิดนึงว่าสุดท้ายเรื่องนี้มันจะซาลงไปไหม ไฟลุกโชน ทำไงช่วยชาวธาตุลมไงดีอะไพ่ดูดิ โอ้ยไพ่มีหน้าที่ทำนายอะค่ะทุกคน6ดาบ holy shit ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงอย่าไป ไม่ใช่เรื่องของตัวเองอย่าไปคิดมากนะคะปล่อยผ่านไปเลยนะ ทุกคนอย่าไปเครียดคิดมาก เอาเป็นว่า หลบไปอยู่ที่สว่างค่ะ แต่ไพ่อะบอกแล้วว่าหนีไม่พ้นน่ะยังไงก็หนีคนนี้ไม่พ้นน่ะเขาเอาคุณแน่เขาหนีไม่พ้นใครเขาก็เลือกคุณน่ะแต่อีกคนนึงอ่ะ หมายถึงว่าแฟนเก่าเขาอะค่ะ แฟนเก่าเขาก็จะตามดูอยู่ติดๆเหมือนกันน่ะ คือเขาอาฆาตกันแรงอ่ะโหไม่ดีเลยอ่ะ เป็นห่วงชาวธาตุลมจัง แต่ มันมีอะไรบ้างนะกุมตุลมิถุนเนาะโหส่วนราศีกุมธาตุลมมี3ราศีกุมตุลมิถุน กุมเนี่ยเป็นห่วงราศีกุมเหมือนกันเพราะราศีกุมเนี่ย มีดาวเจ้าเรือนวินาศอะมาทับลักอะวินาศอะความวินาศสันตโลต้องระวัง แต่ตุลเนี่ยไม่ค่อยห่วงเขาแต่ก็ห่วงอยู่เพราะดาวเจ้าเรือนอริเขาไปอยู่มรณะหมายถึงว่าศัตรูหรืออริทำอะไรไม่ได้ถ้ามันเป็นพินทุบาท แต่มันเป็นพินทุบาทไงดาวมันช้ำ ฉะนั้นไม่แปลกที่จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้มาวนเวียน นะคะมีคนไม่ชอบพอบ้างมีคนไม่รู้สึกแปลกๆอะไรกับเราบ้าง อันนี้ยกตัวอย่างแล้วกันนะเคยได้ยินมา หนุ่มกรรชัยเขาเกิดตุลนะลัคนาตุลนะ เขาเคยบอกในรายการสามแซ่บกับหมอลักษณ์ หมอเคยได้ยินมาดูชีวิตเขาวุ่นวายอ่ะครึ่งลงครึ่งศาลเห็นไหม โอ้นะคะก็ แต่ที่เขารอดมาได้เพราะอะไรคุณงามความดี ตั้งมั่นอยู่เป็นคนดีดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมทุกคน หมอเชื่อที่ไหนผ่านไปได้ ส่วนมิถุน คนมิถุนเนี่ย แป๊บนะเปียบเนื้อเปียบนะ คนมิถุนเนี่ย ดาวอังคาร เขา เดิน มันไม่ได้อยู่กับที่ ดาวนี่มันไม่ได้อยู่กับที่ เอาเป็นว่า แป๊บนะคะ แป๊บนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ยหาวิธีก่อนนะ จริงๆมันก็หาวิธีอะไรไม่ได้หรอกเราต้องยอมรับความจริงอยู่กับ ศาสนาพุทธไม่ใช่หมายถึงว่าคำสั่งสอนของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้านี่แหละคุณรู้ไหมว่าอะไรจะทำให้เราผ่านเรื่องเลวร้ายไปได้สติค่ะสติสัมปชัญญะโดยแท้จริงตอนนี้ดาวเจ้าเรือนอริของ ชาวมิถุนอะอยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นนิดเป็นปริวัติเกษตรอ๋อ ก็โอเคก็ยังอ่อนแรงอยู่ ยังอ่อนแรงอยู่ก็คือว่าศัตรูหรือว่าคนอะไรที่ทำไม่ดีกับเราก็ยังอ่อนแรงอยู่ แต่กว่าดาวจะย้ายไปเนี่ยกว่าจะดาวอังคารจะย้ายไปอีกทีไปเรือนสหัชชะ สถิตตั้งแต่19ตุลาคม จะย้ายออกจากราศีกรกฎไปสิงห์ 25 มกรา What the hell 25 มกราหลังจาก 25 มกราโอ้ยคลิปนี้ยาวอ่ะ ไม่สิไม่สิไม่สิเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน มิถุน ก็เอาเป็นว่า อยู่กันนานๆเหมือนกันนะเนี่ยตรงกระดุมพระ แล้วโอ้ยอริมีเกตอยู่ดาวพุธก็จะย้ายไป เดี๋ยวดูในช่วงราศีนะคะเดี๋ยวประมาณราศีเดี๋ยวหมอให้ดูอีกทีเดี๋ยวจะดูให้ทีไลฟ์สดนะเดี๋ยวเจอกัน กับชาวราศีมิถุนแต่เอาเป็นว่า ออกมาเดินถอยหลังโอ้กอดเดินถอยหลังนี่เธอ ดาวอริทับลักษณ์โอ้โห เดินถอยหลัง มิถุนเดี๋ยวดาวอริ จะเดินไปถอยหลังอีกทีหลังวันที่25ต้องระวังเดือนมกรากุมภา นะคะแล้วเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกันเนาะในช่วงราศีเนาะของมิถุนเอาเป็นว่าอะดำรงตนอยู่ในศีลธรรมนะคะเป็นคนดีเข้าไว้ นะคะมีสติเข้าไว้อะพูดง่ายๆบางคนบอกเป็นคนดีเป็นคนดีหมายถึงคนที่พัฒนาจิตใจของตัวเองให้มีสติ ยิ้มรับกับปัญหาทุกอย่างให้ได้แล้ว หมายถึงว่าสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ได้ด้วยสติสัมปชัญญะของตัวเองนะคะ โห อ่ะ โอเคนะนี่คือหลักการสำคัญเลยนะหรือพูดง่ายๆนะถ้าตัดปัญหาไปเลยหนีไปเลยค่ะก็คือไม่ยุ่งทั้งสองคนเลย <laughs> อันนี้เปล่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวของหมอนะแต่แล้วแต่ทุกคนนะคะแต่ถ้าความเห็นส่วนตัวของหมอคือไม่ยุ่งเลยความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่เป็นจังหวะนรกแบบนี้ไม่เอาเลย นะคะ say goodbye ทันที ไม่เอาเรื่องเดือดร้อนมาใส่ตัวเด็ดขาด นะโอเคอ่ะเรามีเวลาที่จะไปทำเรื่องที่มีประโยชน์อีกเยอะอะนะ โอเคนี่คือวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้ว <laughs> แต่เข้าใจบางทีหัวใจมันห้ามกันไม่ได้นะโอเค คนมีคู่ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนค่ะ Six of Cups พวกคุณจะ remind ความรู้สึกเก่าๆกันเกิดขึ้นแล้วสิ่งนี้มันจะเพิ่มมูลค่าทำให้ชีวิตคู่ของคุณอ่ะมัน happy มากขึ้นนะในสัปดาห์แรกแต่สัปดาห์ที่2ไพ่ขึ้นมาเป็น The Moon เนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยอาจจะเศร้าหน่อยเพราะว่าบางคนมีแฟนเป็นชาวต่างชาติหรือว่า บางคนมีแฟนอยู่ด้วยกันคบกันนี่แหละแต่เขาจะต้องอยู่ๆมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปต่างจังหวัดหรือว่าไปอยู่ไกล นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ พวกคุณก็เลยเหมือนก็ต้องห่างกันอยู่ๆปุบปับโดนย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแล้วสัปดาห์ที่ 4 จะมีปัญหาทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ เพราะว่าไปถึงก็จะมีเรื่องความหึงหวงกันอะไรประมาณนี้ แฟนของคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ popular มากพอสมควรเลย นะคะ มันจะมีเหมือนการแบบบอกเลิกกันไกลๆประมาณปลายสัปดาห์ ปลายของปลายเดือนอะไรประมาณนี้ห่างกันงอนกันแต่สุดท้ายแล้ว The Chariot ก็กลับมาคบกันอยู่ดีหนีกันไม่พ้นจ้านี่ หนีกันไม่พ้นนะคะหนีกันไม่พ้นเนี่ยแต่ก็หันหลังใส่กันไม่ยอมคุยกันนะก็จะเย็นๆนะคนมีคู่นะคะประมาณนี้ค่ะทุกคนทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะถ้าไม่ใช่ดวงเราอย่าไปฟังจนทำให้จิตตกได้ นะจ๊ะอ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนประมาณนี้นะสวัสดีค่ะ